สวัสดีครับทุกคนบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมนะฮะวันนี้ก็ ออกมาดูอีกแล้วนะครับผม วันนี้ไม่เห็นช่างมาเลยทุกคน เพราะว่า ไม่มีอะไรทำทุกคนนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาดินเข้าก่อนนะครับ ปลากำลังกิน หัวอาหารพี่น้องนะ อยู่ตรงกลางนะปลาก็ได้ โอ้แต่ว่าเพิ่งวานหัวอาหารหายนี่ หอยหอยก็กินทุกคน หอยแม่ก็พ่อก็เอาหอยมาปล่อยด้วยทุกคน หอยอะไรอยู่เนี่ย หอยมันกำลังเกาะ เกาะงาไม้ นี่ไปจะเอาดินลงตรงนี้อีกทุกคน มันเอียงลงมาทางนี้นะ ก็ น่าอีกหนึ่งคันนะฮะอีกหนึ่งคันแล้วก็ ตรงนี้น่าจะโอ้พ่อเขียดแล้วตรงนี้ ตรงนี้น่าจะลงอีก อ๋อนี่พ่อเขียดแล้ว ให้ทางมันใหญ่ขึ้นทุกคน กว้างมากเลยทีนี้ น่าจะปลูกผักได้แล้วข้างๆ ปลูกตะดงตะไคร้ได้แล้ว อ๋อน่าจะลงอีกได้อีกนะเนี่ยลงอีก สอง สูงขึ้นนะครับ นี่ฮะดิน เทเพิ่งเทได้สามคัน นะเขาจะเอาดินเข้าบ้านนะคนเขาก็จะเท แล้วก็รถ รถดันกันไปได้บอกที่ใส่คนแห้งคน เรียกกับว่าหู้คือกันได้พี่น้อง น่าจะใส่รถไถอะเนาะดัน นี่นะคนปุ๊บแล้วก็ ดันลงมา ดินเข้าไปในบ้านนี่ครับ ปลาเรา ตะไคร่กำลังปรุงยอด นี่ครับบรรยากาศทุกคน เอาดินเข้าแล้ว อันนี้ยัง อันนี้ก็เป็นคานรอบบ้าน นะครับ แวะเอามาชมมาดูทุกคน ว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงไหหน้าก็มีน้ำเนาะ ต้นกล้วยเบียร์ก็ อ่ะ สู้ๆนะ ต้นกล้วย ฝนกับตกแนววะเนาะ เนาะ ต้องรอด เอาดินเข้าแล้วนะทุกคน ต้องรอรถมาดันเข้า ถนนก็กว้างมากเลยนะมันเข้ามา จะด้วยสะดวกสบายเนาะ เดี๋ยวอาจจะเอาประตูขึ้นบ้าน ขึ้นตรงนี้แหละ ฝั่งนี้แหละ ถ้าฝั่งทางโน้นกลัวแคบทุกคน กลัวทางมันแคบ จะขึ้นตรงนี้แหละ นะครับ เดินมาตรงนี้เอา ส่วนมากจะเข้าทางหลังบ้าน บางทีก็ตรงกลาง เดี๋ยวดูก่อนนะ นะฮะ ดินก็เริ่มแน่นนะ รถเหยียบ นี่ปลา ปลาก็กำลังกินน้ำ เล่นน้ำ อ่ะ แล้วก็กลับไปทำงานต่อดีกว่า วันนี้ช่างไม่ได้มานะครับผม เพราะว่า มีแค่หน้าที่เอาดินเข้านะครับ ถูกละ รองานก่อพอละ งานก่องานโครงเหล็กแบบนี้เนาะ หลังคา นะฮะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ